เรื่องราวต่างๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ไสยศาสตร์ เป็นศาสตร์แห่งความลึกลับ ที่คนทั่วไปให้ความสนใจและเชื่อถือตามประสบการณ์ที่ต่างคนต่างได้มีโอกาสไปสัมผัสกันมา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ากลัวเกี่ยวกับไสยศาสตร์และมนต์ดำ การทำของใส่ โดยทางเราขออนุญาตให้ชื่อเรื่องว่า คุณไสย เรื่องนี้เกิดกับแม่ผมเมื่อประมาณ4 ปีก่อน ต้องบอกก่อนว่าเดิมทีพ่อกับแม่ผมแยกทางกันตั้งแต่ผมได้2 ขวบ ผมได้กลับมาเจอแม่อีกทีก็ตอนที่ผมโตเป็นหนุ่มแล้ว เวลานั้น ผมได้มาช่วยแม่ทำงานพร้อมกับเพื่อนอีก1 คน ซึ่งตอนนั้นแม่ผมก็ยังร่างกายปกติแข็งแรงดีทุกอย่าง โดยนิสัยแม่จะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบทำบุญเข้าวัดไปปฏิบัติธรรม และชอบช่วยเหลือคนอื่นๆอยู่เสมอ ผมมาอยู่กับแม่ผมได้แค่1 เดือน ซึ่งตอนที่อยู่กับแม่ ผมได้เจอกับเรื่องราวลึกลับที่หาคำตอบไม่ได้มากมาย และเหตุการณ์เหล่านั้น ก็ยังคงเป็นคำถามมาจนถึงทุกวันนี้ ช่วงที่ผมกลับมาบ้าน หลังจากที่ไปช่วยแม่ทำงานในช่วงหนึ่ง แม่ผมเล่าว่า แม่รู้อดีตว่าตนเองเป็นใคร และลึกชาติได้ และเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ในห้องแม่ผมจะมีพระเยอะมาก แม่ผมบอกว่าสมัยก่อนย่าของลูกเคยเป็นร่างทรงมาก่อน แม่บอกกับผมเสมอให้ผมทำแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะคนสมัยนี้ไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ก็เลยไม่เชื่อว่าบาปกรรมนั้นมีจริง แม่โทรมาบอกผมว่าอาการแม่แย่มาก โดยไม่รู้สาเหตุ แม่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ได้ไปมีปากเสียงกับคนข้างห้อง ตอนนั้นแม่กำลังซักผ้าอยู่ คนข้างห้องเขาได้ปรับปรุงและทาสีห้องใหม่ แต่ทว่ากลิ่นสีมันฟุ้งเข้ามาในห้องของแม่ ทำให้แม่ผมรู้สึกหน้ามืดจนเหมือนจะเป็นลม แม่เลยออกไปบอกกับคนข้างห้องว่า รบกวนปิดหน้าต่างหน่อยได้ไหม กลิ่นสีมันแรง ฉันไม่ค่อยสบายเป็นภูมิแพ้ แต่ทว่าเหมือนคนข้างห้องจะไม่พอใจในสิ่งที่แม่พูด พอถึงจังหวะที่แม่ออกจากห้องไปทำธุระ คนข้างห้อง ก็ได้มาดักรอแม่อยู่ เมื่อเห็นแม่ออกมาเลยใช้น้ำมันอะไรสักอย่างป้ายไปที่แขนของแม่ ตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่มาสะดุดใจเมื่อเห็นหน้าผู้ชายคนที่ป้ายน้ำมันใส่ เขายิ้มแบบมีเลสไน ราวกับว่ากำลังสะใจอะไรสักอย่าง และคืนนั้นเองเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นกับแม่ของผม แม่เล่าว่าขณะที่นอนอยู่ดีๆ ก็มีเงาดำๆเดินเข้ามาหาแม่ เหมือนจะมาทำร้ายแม่ แต่แม่ก็คิดว่าคงฝันร้ายมากกว่าก็เลยไม่ได้คิดอะไร ล่วงมาถึงคืนที่สอง ก็ยังคงเห็นเงาดำนั้นมาหาอีกครั้ง แต่ทีนี้เข้ามาบีบคอแม่เลย แม่บอกว่ามันเหมือนจะฆ่าแม่ให้ได้ แต่แม่พยายามมีสติ และระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยหลุดจากเงาดำนั้นมาได้ ตอนนั้นอาการแม่เริ่มจะไม่ดี แม่บอกผมว่ามันหนักๆตรงหลังและคอ พอผมได้ยินแม่บอกอย่างนั้น ผมเลยบอกแม่ไปว่า ผมมีหลวงตาที่ผมนับถืออยู่ท่านหนึ่ง เดี๋ยวเราไปหาหลวงตากัน จากนั้นก็ได้นัดแนะ ผมบอกให้แม่ขึ้นรถมาหาผมที่บ้าน เดี๋ยวผมพาแม่ไปรักษาเอง พอแม่มาถึง ภาพที่เห็นคือแม่ดูโทรมมาก หน้าตาแกดูหมองคล้ำเหมือนคนไม่มีชีวิตชีวา ผมจึงรีบพาแม่ไปหาหลวงตาโดยเร็ว พอไปถึงหลวงตาท่านได้ทักว่า มีสิ่งไม่ดีคอยติดตามแม่อยู่ เขาจะเอาเราให้ถึงตาย เขาเป็นพวกพรายดำ สิ่งนี้จัดเป็นพวกอวิชชาที่มันจะกินแม่ให้ตายทั้งเป็นได้เลย หลวงตาบอกว่าเดี๋ยวหลวงตาจะเอาออกให้ แต่หลวงตาย้ำว่าต้องมาถือศีลปฏิบัติธรรม 3-7 วันติดต่อกัน อาการถึงจะดีขึ้น หลวงตาบอกว่าเพราะตอนนี้มันกินข้างในไปแล้ว ระหว่างที่หลวงตาทำพิธีให้ แม่ผมมีอาการเหมือนคนละคนเลย ดวงตาแม่ดูขวางดุดันอาฆาต จ้องเขม็งไปที่ทุกๆคน แม้กระทั่งหลวงตาเองก็เถอะ หลวงตาบอกว่าทางใครทางมันเถอะจะทำร้ายเขาทำไม และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆแม่ก็พูดขึ้นมาว่า กูจะฆ่ามัน จะกินมัน ยังไงกูก็จะไม่ให้มันออก กูจะฆ่ามัน ซึ่งเสียงนั้นไม่ใช่เสียงแม่ของผม หลวงตาบอกว่า อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังเลย มันก็จ้องหลวงตา พอหลวงตาเห็นท่าไม่ดี ก็เลยใช้มีดกรีดพญานาคกดหัวแม่ไว้ แล้วท่องคาถาอะไรสักอย่างของหลวงตาท่าน จากนั้นแม่ก็ส่งเสียงร้องดังลั่น ดิ้นทุรนทุรายเหมือนคนเจ็บปวดปานจะขาดใจให้ได้ สักพักหลวงตาก็ให้กินน้ำมนต์ พอหลังจากกินน้ำมนต์แม่ก็เริ่มอาการดีขึ้น จากที่เหมือนคนมองคล้ำใกล้จะตาย ก็กลับมีชีวิตชีวาหน้าใสเหมือนกับเป็นคนละคนเลย แม่ผมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ผมกับแม่ได้กราบลาหลวงตากลับ แต่หลวงตายังย้ำอีกว่า ต้องมาถือศีลปฏิบัติธรรมติดต่อกันจนกว่าจะหายนะ ผมก็รับคำหลวงตาไป ผมดีใจมากที่แม่ผมอาการดีขึ้น จนเหมือนจะหายแล้ว ผมกับแม่ก็คุยกันปกติ หลังจากนั้นก็พาแม่กลับไปส่งที่พัก เพราะแฟนใหม่แม่เขารออยู่ หลังจากนั้นได้ข่าวมาว่าแม่ทะเลาะกับแฟนใหม่บ่อยๆ โดยเหตุนี้จึงไม่มีเวลาจะกลับไปถือศีลและปฏิบัติธรรมกับหลวงตาอีกตามที่เคยได้นัดไว้ วันหนึ่งแม่โทรมาบอกผมว่าจะย้ายห้องใหม่ แต่ห้องที่จะย้ายไปมันอยู่ในสถานที่ที่พวกนับถือศาสนาอิสลามเขาอยู่ ซึ่งตอนนั้นผมยังนึกในใจ ในเมื่อแม่นับถือศาสนาพุทธ แต่จะไปอยู่ในสุเหร่าของอิสลาม มันดูขัดต่อแม่มาก พอวันแรกที่แม่เข้าไปอยู่ที่หอใหม่ แม่ก็เจอดีเลยครับ แม่บอกว่าตอนกลางคืนเจอเงาดำๆร่างใหญ่ๆมายืนอยู่บนยอดสุเหร่า ตอนดึกๆแม่ก็ยังฝันอีกว่ามีชายร่างใหญ่มาบีบคอแม่ แม่ดิ้นรนยังไงก็ไม่หลุด จนแฟนแม่แกตื่นมาเห็นก็เลยปลุกแม่ให้ตื่น แต่แม่ก็ยังอยู่ที่นั่นต่อไปไม่คิดจะย้ายไปไหน แม่ยังบอกอีกว่าผีเจ้าที่ที่นั่นเขาแรงและเกลียดเนื้อหมูมาก จากนั้นแม่ผมก็เริ่มอาการแย่ลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ไปหาหมอก็ไม่เจออะไร จนแม่อาการเริ่มไม่สู้ดี ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลไปนอนอยู่หลายวัน ระหว่างนั้นแม่ก็อาการทรุดลงทรุดลง โดยไม่มีสาเหตุ มันเร็วมากครับ ภายในระยะเวลาแค่2 เดือน ทำให้แม่ผมจากคนร่างกายแข็งแรง ก็มากลายเป็นคนไข้ติดเตียง ลุกเดินไม่ได้เลย และก็ชอบเพ้อ บอกว่าเห็นโน่นเห็นนี่ตลอดเวลาด้วย พอผมไปหาแม่ที่โรงพยาบาล สิ่งแรกที่ผมเจอเป็นอะไรที่ผมรับไม่ได้จริงๆ คือแม่ผมผอมมาก และแม่ก็ยังจำผมไม่ได้อีกด้วย ผมต้องคุยกับแม่นานมาก แม่ถึงจะจำได้ บางทีแม่ก็มองผมเป็นอีกคน แม่มองเห็นผมเป็นผีก็มี แม่มีอาการกลัวจึงไม่ให้ผมเข้าใกล้ แม่เพ้อหนักมาก จนผมทนไม่ไหวแล้ว ผมกราบเท้าแม่และบอกกับแม่ว่า ผมขอโทษครับแม่ที่ผมดูแลแม่ไม่ดีครับ ผมเห็นแม่ผมร้องไห้ออกมา ผมรู้ว่าแม่ผมคงทรมานมาก ผมดูแลแม่ตลอด6 วัน ผมบอกกับแม่ว่าแม่ครับ รีบๆหายนะครับ ผมจะพาแม่ไปเที่ยวหลายที่ และยังมีสิ่งที่ผมอยากทำให้แม่อีกหลายอย่างเลยครับ แม่ก็ตอบกลับมาว่า จ้าลูก แม่ก็รักลูกนะ ผมน้ำตาไหลและกอดแม่ ตั้งแต่ผมมาเฝ้าแม่ ผมไม่เคยเห็นแม่พูดแบบนี้เลย แม่บอกผมว่า เป็นลูกผู้ชายไม่ต้องร้องไห้นะ ต้องเข้มแข็ง ถ้าแม่ไม่อยู่ก็ดูแลตัวเองให้ดี แล้วแม่ก็ร้องไห้ออกมา คำที่แม่พูดออกมานั้นทำให้ผมตกใจเอามากๆ ทำให้รู้สึกว่าผมกำลังจะเสียแม่ไปแล้วจริงๆหรือนี่ พอวันที่7ตอนประมาณตี 3แม่ผมก็หยุดหายใจ ผมรีบตามหมอมาจะให้หมอปั๊มหัวใจให้ หมอบอกผมว่าแม่ไปแล้ว ปล่อยคนไข้ไปแบบสงบๆเถอะ ผมโกรธหมอมาก ผมด่าหมอไปเยอะเลย ผมร้องเหมือนคนจะขาดใจตายให้ได้ในเวลานั้น หมอบอกว่าแม่ผมเป็นมะเร็ง ที่ผ่านมาแม่อดทนมามาก ไม่เคยเจอคนไข้ที่อดทนได้นานเท่านี้มาก่อนเลย ปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆเจริญไปมากแล้วกว่าแต่ก่อน แต่ความเชื่อเรื่องคุณไสยการเป่าเวทมนต์คาถาต่างๆ ก็ยังคงมีอยู่ในสังคมไทยให้ได้เห็นกันจนถึงทุกวันนี้ ในทางวิทยาศาสตร์ให้สาเหตุการตายของแม่ผมแจ้งไว้ว่าแบบนั้น แต่สำหรับผมคนที่อยู่กับแม่มาตลอดในช่วงหลังๆ อยากบอกว่ามันไม่ใช่ เพราะผมเชื่อ 100% ว่าแม่ผมโดนสิ่งที่มองไม่เห็นเล่นงานเอาให้แล้ว ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Black Room ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปขอฝากไว้ว่า จงดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะความประมาทเหมือนทำให้เราจากโลกนี้ไปแล้วโดยสิ้นเชิง กราบสวัสดีครับ